นี้แวะมาดูสวนมาดู มะลิปลูก ไว้ชมครับต้นสองต้น เป็นมะลิร้อยมาลัยเนี่ยนะครับแต่ปลูกแบบ อินทรีย์นะครับเน้นรดน้ำใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้น เพราะว่าเป้าหมายปลูกคือปลูกไว้ชมแล้วก็ร้อย มาลัยไหว้พระ ที่บ้านนะครับแล้วก็ ลอยน้ำดื่มในช่วงฤดู ร้อนนะครับ มันก็จะหอมเย็นชื่นใจนะครับ แล้วก็เป็นยาด้วย และที่สำคัญคือในท้องตลาดเนี่ยไม่เราไม่สามารถที่จะ นำมาดมหรือลอยน้ำดื่มได้นะครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยสารเคมีเพราะเขา เน้นใช้ปุ๋ยใช้ยาหนักมาก เพราะฉะนั้น การปลูกเพื่อนำมาใช้เองครับไม่ไม่ไม่ต้องเยอะ ปลูกต้นสองต้นติดติดไว้ที่บ้านนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ วิธีก็ปลูกง่ายๆนะครับก็ไม่ต้องดูแลเยอะ